คดีของแตงโมครับยังไม่จบคุณเดชา
อืม
เพราะว่าวันนี้นะครับศาลนนทบุรีนี่นะมีการนัดสืบพยานคดีของแตงโมครับ พยานทั้งสองฝ่ายไปหมดละคุณเดชานี่เป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องมานะครับแต่มาฟังความคิดเห็นนะครับของแต่ละคนเป็นเบื้องต้น นี่นะซึ่งศาลนะครับได้มีการนัดผู้เกี่ยวข้อง ในสำนวนทั้งหมดนะครับคนที่เกี่ยวข้องก็คือว่าห้าคนอยู่บนเรือวันที่เกิดเหตุนะครับที่แตงโมบอกว่าตกน้ำครับภาพที่เห็นอยู่นี้นี่นะก็คือว่ากระติกแซนนะครับพร้อมด้วยทนายตุ้ยทนายจ๊อบนะครับที่เป็นทนายของทั้งสองคนนี่ครับ รวมทั้งนะครับนี่นะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่บางคนนะครับก็ว่าหลบผู้สื่อข่าวไปเหมือนกันแต่แซนบอกกันนะครับว่ามาวันนี้ นะครับมาเพื่อความยุติธรรมแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจครับ แซนบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นยุคมืดในกระบวนการยุติธรรม เพราะว่ามีนักร้องเกิดขึ้นมามากแล้วนักร้องเหล่านั้นคือมาตบทรัพย์ครับ เนี่ยนะไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นชื่อใครแล้วตบทรัพย์แบบอุกอาจด้วยเราก็รู้อยู่นะครับว่าคดีในอดีตที่ผ่านมาคดีแตงโมนะครับมีทนายมาเกี่ยวข้องกี่คนบ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนมากี่คนบ้างซึ่งแซนบอกว่านี่ครับเป็นยุคมืดที่ทนายนักร้องออกมาตบทรัพย์กันเพราะฉะนั้นนะครับตนเองก็พยายามต่อสู้ตลอดเลยมีความมั่นใจเนี่ยนะเอามั่นใจก็อยู่ที่ศาลครับพอสัมภาษณ์เสร็จนะครับก็เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็คือว่าศาลนัดไต่สวนพยานแล้วก็หลักฐานเพิ่มครับ อย่างคุณพรศักดิ์วิลาศโอภานันท์หรือทนายตุ๋ยครับทนายของแซนครับบอกว่านี่นะหน้าที่ของตนนะครับก็อยากจะพิสูจน์ความจริงออกมาเลยเนี่ยนะดูสำนวนแล้วนะครับอยากจะออกไปบอกเลยนะครับว่าสำนวนนี้มันแตกต่างกับตนที่ข้อเท็จจริงนะครับที่มีการเสนอข่าวกันก่อนหน้านี้แล้วก็หลักฐานก่อนที่มาตกเรือใหม่ๆมันคนละเรื่องกันว่าอย่างนั้นนี่นะ แต่ทนายเดชาครับวันนี้เนี่ยครับทนายของคุณแม่ครับ นี่นะมาศาลในฐานะทนายแม่แตงโมเนี่ยนะมาแถลงนะครับศาลขอเลื่อนคดีเพื่อที่จะรอดูว่าอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งเรื่องรื้อฟื้นนะครับตามที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นี่นะมาเรียกร้องนะครับเราไม่ยื่นหนังสือถึงเจ้าหน้าที่หรือเปล่าว่าอย่างนั้นนี่นะขณะเดียวกันนะครับแม่จิ๋มแม่จิ๋มนะคุณปณิดาสิริยุทธโยธินนะครับคือแม่แตงโม วันนี้นะครับบอกว่าอ่อนใจเหนื่อยใจเหลือเกินเนี่ยนะคดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับโอ้โห
อืม
มันมีเรื่องมีราวมาตลอดเลยนะครับอยากจะมารื้อฟื้นคดีของแตงโมเหรอเนี่ยก็นะไม่อยากให้รื้อฟื้น
อ้าวแม่
คุณอัจฉริยะก็ไม่รู้จักกันด้วยว่าอย่างนั้นนะแต่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับว่ามันผ่านมาแล้วนะครับมันคดีมันไปถึงที่สุดแล้วจะถึงที่สุดแล้วนะไม่อยากจะรื้อฟื้นอีกโอ้นี่ครับไม่เห็นหน้าคุณแม่นานแล้วนะคุณแม่ก็หน้าตาอิ่มเอิบนะคุณเดชาวันนี้นะ
โอ้ยแต่ยังจำที่คุณแม่ร้องเพลงได้เลยนะโอ้ร้องไว้หลายเพลงเลยอะค่ะ
อืม ครับเอ อ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง